สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับภาษาเกาหลีทีวีนะคะ ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องไวยากรณ์คำวิเศษหรือกริยาบวก 기 때문에 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คำวิเศษหรือคำกริยาบวก 기 때문에 จะใช้เวลาพูดถึงเหตุผลของเหตุนั้นนั้นนะคะ อย่างเช่น ไปไม่ได้เพราะพรุ่งนี้ยุ่งค่ะ เหตุผลของเหตุที่ไปไม่ได้ก็คือ เพราะว่าพรุ่งนี้ยุ่ง เราก็จะใช้ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ ไปไม่ได้เพราะพรุ่งนี้ยุ่ง 내일 바쁘기 때문에 못 가요. 내일แปลว่าพรุ่งนี้ 바쁘기 때문에 คือไวยากรณ์ของเราค่ะ 바쁘มาจากคำว่า 바쁘다 바쁘다 แล้วก็ตัดดาทิ้งมาบวกกับ 기 때문에 นะคะ ได้เป็น 바쁘기 때문에 못 가요. 못 แปลว่า ไม่ได้ไปไม่ได้นะคะ 가요 ก็คือไปนั่นเองค่ะ 내일 바쁘기 때문에 못 가요 ก็จะใช้ไวยากรณ์ 기 때문에 นะคะ วลีแรกก็จะพูดถึงเหตุที่เกิด เหตุที่เป็นอย่างนั้น แล้วก็วลีข้างหลังก็จะพูดถึงเหตุผลที่ทำอย่างนั้นไม่ได้ในวลีแรกนะคะ ประโยคต่อไปก็คือ ลูกค้าเยอะเพราะอร่อยค่ะ 맛있기 때문에 손님이 많아요. เหตุผลที่มีลูกค้าเยอะก็เพราะว่าอร่อยนั่นเองค่ะ ได้เป็น 맛있기 때문에 손님이 많아요. 맛있기 때문에 ในที่นี้ 맛있 มาจากคำว่า 맛있다 ค่ะ 맛있다 ตัดดาทิ้งบวกกับ 기 때문에 ได้เป็น 맛있기 때문에 เป็นเพราะอร่อย 손님이 많아요. 손님 แปลว่าลูกค้า ตัวนี้ก็คือตัวชี้ประธาน 많아요 แปลว่าเยอะค่ะ มาจากคำว่า มันทะ ตัดดาทิ้งบวกกับ อายุได้เป็น 많아요 นะคะ ประโยคถัดไปก็คือ ไปตลาดบ่อยเพราะราคาถูกค่ะ เหตุผลที่เราไปตลาดบ่อยก็คือของที่นั่นมีราคาถูกนั่นเองค่ะ 물건이 싸기 때문에 시장에 자주 가요. 물건이 싸기 때문에 물건 แปลว่าของนะคะ อันนี้คือตัวชี้ประธาน 싸기 때문에 อันนี้คือไวยากรณ์ของเรา ซามาจากคำว่า ซาตา ตัดดาทิ้งบวกกับเต 기 때문에ได้เป็น 싸기 때문에 싸다แปลว่าถูกนะคะ 시장에 자주 가요. 시장ก็คือตลาดนั่นเองค่ะ 에ตัวชี้สถานที่ 자주 가요. 자주ก็แปลว่าบ่อยนะคะ 가요มาจากคำว่า 가다บวก 아요ได้เป็น 가요 ก็จะออกมาเป็นไปตลาดบ่อยเพราะของถูกค่ะ 물건이 싸기 때문에 시장에 자주 가요. ประโยคต่อไปก็คือ พรุ่งนี้ไปเที่ยวด้วยกันได้ไหมคะ 내일 같이 놀러 갈 수 있어요? 내일แปลว่าพรุ่งนี้ 같이แปลว่าด้วยกัน 놀러 갈 수 있어요? 놀มาจากคำว่า 놀다 ตัดดาทิ้งบวกกับ 으러 갈 수 ก็จะได้เป็นได้ไหม สามารถทำอย่างนั้นได้ไหมนะคะ พรุ่งนี้ไปเที่ยวด้วยกันได้ไหมคะ 내일 같이 놀러 갈 수 있어요? เราก็จะตอบว่าไปไม่ได้เราไปไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่ามีการสอบ การสอบเราก็ต้องเตรียมการสอบ ก็เลยมันยุ่งเราก็ไปไม่ได้ เราก็จะตอบเขาว่า ไปไม่ได้เพราะยุ่งกับการสอบค่ะ 시험 때문에 바빠서 못 가요. 시험ก็คือการสอบนั่นเองค่ะ หรือว่าสอบเฉยๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่ใช้เป็นกริยานะคะ มันต้องมีอะไรที่คู่กับการสอบนะคะ 때문에 바빠서 못 가요. 바빠มาจากคำว่า 바쁘다 ตัดดาทิ้งบวกกับอาซอ 못 가요 못แปลว่าไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ คาโยก็คือไปนะคะ ในที่นี้เราไม่ได้ใช้คำว่า 기 때문에ค่ะ มันไม่มีคำว่า 기อาจจะงงนะคะ เพราะว่าข้างหน้าไม่ได้เป็นกริยา ก็คือในที่นี้เขาใช้คำนามแทนนะคะ เพราะว่าการสอบเราก็แทนได้ว่า เราไปไม่ได้เพราะเรายุ่งกับสอบ เราก็ใช้แค่เพราะเราสอบอย่างนี้เราก็รู้เรื่องกันนะคะ อย่างเช่นเราต้องตั้งใจเรียน เพราะคุณพ่อคุณแม่ ในประโยคนี้ก็จะหมายความว่า เพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหวังถึงเรามากๆ เราต้องตั้งใจเรียน แต่เราใช้แค่คำว่าคุณพ่อคุณแม่เราก็สื่อกันรู้เรื่องแล้ว ที่ภาษาเกาหลีก็เหมือนกันค่ะ เขาจะใช้แค่อย่างนี้นะคะ แต่กรณีเฉพาะเขารู้เราก็รู้นะคะ ตัวอย่างประโยคเซตสุดท้ายค่ะ ฉันสุขภาพดีเพราะออกกำลังกายทุกวันค่ะ 저는 매일 운동을 하기 때문에 건강해요. 저는 ก็คือเรา 매일 운동을 매일 แปลว่าทุกวัน 운동을 하다 운동하다 อย่างนี้นะคะ 운동을 하다 แปลว่าออกกำลังกายค่ะ 을 ก็คือเราทำอะไรคะ เราออกกำลังกายอย่างนี้นะคะ 하기 때문에 อันนี้คือไวยากรณ์ของเรา 건강해요 건강해요 แปลว่าสุขภาพดีค่ะ เราสุขภาพดีเพราะอะไร เราสุขภาพดีเพราะเราออกกำลังกายทุกวัน เราจะใช้ไวยากรณ์ 기 때문에 นะคะ ข้างล่างประโยคสุดท้ายแล้ว เปิดแอร์เพราะอากาศร้อนค่ะ เหตุผลที่เราเปิดแอร์ก็คือเพราะตอนนี้ร้อนมากเราก็เปิดอย่างนี้นะคะ 날씨가 덥기 때문에 ตัวนี้คือไวยากรณ์ของเรานะคะ 날씨 แปลว่าอากาศ 가 ก็คือตัวชี้ประธาน 덥기 때문에 덥 มาจากคำว่า 덥다 แปลว่าร้อน ตัดดาทิ้ง บวก 때문에 기 때문에 แล้วก็ 에어컨을 켰어요 에어컨 ก็คือ แอร์นะคะ air conditioner ที่ไทยเรียกสั้นๆว่าแอร์โดยที่มีการันเป็นรอเรือ แต่ที่เกาหลีเขาจะใช้คำว่า แอร์อคอนนะคะ แอร์อก็คือแอร์นั่นเอง แล้วก็คอนก็คือในภาษาเกาหลี ขออภัยนะคะ ในภาษาอังกฤษเขาน่าจะชื่อเต็มเป็น Air Conditioner เขาก็ย่อมาเป็น Air Con นะคะ 을 ก็คือตัวชี้กรรม 켰어요 켰어요 มาจากคำว่า 키다 บวกกับ 었어요 ที่เป็นไวยากรณ์อดีต ก็จะได้เป็น 켰어요 키다 แปลว่าเปิดนะคะ 날씨가 덥기 때문에 에어컨을 켰어요 เราดูตัวอย่างประโยคกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการผันวิธีการใช้กันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้กันนะคะ แบบแรกก็คือ กริยาตัวสุดท้าย พยางค์สุดท้ายมีตัวสะกดค่ะ อย่างเช่น 찾다 แปลว่า หา บวกกับ 기 때문에 โดยที่ตัดดาวออกไปก็จะได้เป็น 찾기 때문에 เพราะว่าหา อันข้างล่างก็คือ 맛있다 맛있다 แปลว่าอร่อย ตัดดาทิ้ง บวกกับ 기 때문에 ได้เป็น 맛있기 때문에 ก็จะได้เป็น เป็นเพราะอร่อย เราก็จะรู้ได้ว่า 기 때문에 ไม่มีการผันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แบบที่สองก็คือกริยาพยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกดค่ะ อย่างเช่น 바쁘다 바쁘다แปลว่ายุ่งค่ะ ยุ่งกับงาน ตัดดาทิ้งบวกกับ 기 때문에ได้เป็น 바쁘기 때문에เพราะว่ายุ่ง ข้างล่างก็คือ 싸기 때문에 싸다แปลว่าถูก ตัดดาทิ้งบวกกับ 기 때문에ได้เป็น 싸기 때문에เพราะว่าถูก เราก็จะรู้ได้ว่าอันนี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แบบที่สามก็คือ ลงท้ายด้วย อีดา หรือว่าอานิดา ที่แปลว่าเป็นหรือคือนะคะ เป็นนักเรียน เป็นหมอ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ค่ะ 학생이다 ตัดดาทิ้งบวกกับ 기 때문에ได้เป็น 학생이기 때문에เพราะว่าเป็นนักเรียน อันข้างล่างก็คือ 의사이다 ตัดดาทิ้งบวกกับ 기 때문에ก็จะได้เป็น 의사이기 때문에แต่ถ้าเราพูดเร็วๆ เราก็จะตัด อี ออกไปนะคะ 의사기 때문에อย่างนี้นี่เอง เป็นเพราะ เพราะว่าเป็นหมอ อย่างนี้นะคะ สรุปค่ะ วิธีการใช้ก็คือ ถึงแม้จะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดในพยางค์สุดท้ายเราก็เติม 기 때문에ได้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราเรียนวันนี้ก็คือไวยากรณ์คำวิเศษหรือกริยา หรือว่า อีดา อานิดา บวก 기 때문에นะคะ ตัวนี้จะใช้เวลาพูดถึงเหตุผลของเหตุใดเหตุหนึ่ง ซึ่งวลีข้างหน้าก็จะเป็นเหตุที่เกิดขึ้น วลีข้างหลังก็คือเหตุผลของวลีแรกนั่นเองค่ะ ขอ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ เปิด Notification แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook ภาษาเกาหลีทีวี และใน ไอ จี ไทยโคเรียนทีวีค่ะ ขอบคุณค่ะ คราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ